นี่ฮะ นี่คือรูปที่ หลายๆคนอยากจะเห็น3ผู้ต้องหาถูกจับกุมได้แล้วครับ ถูกจับกุมได้แล้วจริงๆนี่คือภาพ จาก แหล่งข่าวของเราที่สามารถเก็บภาพไว้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เรารู้ข่าวเราก็รีบไปที่ตรงด่านตรงที่เห็นในภาพนี่แหละครับแต่ก็ไปไม่ทัน แล้วก็เจ้าหน้าที่เดินทางมาที่ตม.เราก็ขับตามมาที่ตม.นะครับ ขับตามมาที่ตม.แต่ก็ ไม่เจอ มีคนบอกว่ามืดมาก ผมต้องเพิ่มแสงใช่ไหม แป๊บนึงนะ นี่ครับเจอแล้ว เดี๋ยวผมแช่ให้ดูสักพักนะครับ ว่านี่คือ3ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้แล้วตรงกลางนี่ก็คือตำรวจตม.ฝั่งไทยฝั่งนู้นฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นทางตำรวจ เจ้าหน้าที่ของฝั่งพม่านะครับ จับได้ที่เรายังไม่รู้นะครับว่าจับได้ที่ไหนแต่รู้ว่าจับข้ามฝั่งมาแล้ว รู้ว่าจับข้ามฝั่งมาที่ตม.ไทยนะครับ น่าจะขับ ไปจับอยู่จุดใดเดี๋ยวเราต้องรอเช็คกับทางท่านผู้กำกับตม.อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้น่าจะควบคุมตัวทั้ง3คน ไว้สอบสวนหรือว่า สอบถามข้อมูล อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ผมว่าภาพ น่าจะไม่ต้องบรรยายกันแล้วว่าทั้ง3คนใช่ คนร้ายจริงๆหรือไม่นี่ก็คือ3คนจริงๆครับที่หลบหนีไป ก็จะมีเปรี้ยวแล้วก็ เพื่อน นั่นก็คือแจ้แล้วก็เอิญนะครับ คาดว่าเปรี้ยวน่าจะเป็นคนกลาง คนซ้าย รูปไม่ชัด ไม่ confirm ดีกว่าว่าใครอยู่ทางไหนตรงกลางน่าจะเป็นเปรี้ยวครับตรงกลางน่าจะเป็นเปรี้ยว ซูมมันน่าจะไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูแค่นี้เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศ ตรงบริเวณตม.นะฮะนี่หลายคนคงเข้ามาเห็นแล้วถ้าใครไม่เห็นก็คงต้องรอสักพักหนึ่งผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่คือบรรยากาศบริเวณตม.ของด่านตรวจคนเข้าเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับเรามารอที่นี่เพราะว่าเมื่อสักครู่เราตามไปที่ด่าน ยังไม่พบใครเลย รู้แต่รถตำรวจขับสวนทางของเรามา อยากให้ผมบอกเลยครับว่าตัวเป็นๆหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมจะเข้าไปที่ตม.แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผลักดันเราออกมาจากข้างในครับตอนนี้เราก็ทำได้แค่รออยู่ด้านนอก รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดสืบภาค 4ก็ยังรออยู่รวมไปถึงสื่อมวลชนต่างๆก็ ยังรอตรงนี้ด้านหน้าที่ตม.นะครับ หลายคนคงเฝ้ารอผมก็เฝ้ารอครับว่าทั้ง3คนในภาพเนี่ย จะ หลบหนีไปอยู่จุดไหนและเขาจับได้ตรงไหนไปทำอะไรกันอยู่เป็นตายร้ายดียังไงหลายๆคนคงอยากจะรู้ผมเองก็อยากจะรู้นะครับ ว่า ทั้ง3คนเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราต้องให้ได้เจอตัวจริงๆเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามให้เองให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ย จริงๆแล้วไปอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่ามีข่าวหลากหลายด้านออกมาเหลือเกินว่าเธอไปหลบอยู่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ตอนนี้ เราต้องรอคุยกับเจ้าตัวเขาจริงๆแล้วก็ทาง ผู้กำกับตม.นะครับให้เป็นคนยืนยันกับเราว่าไปจับได้ที่ไหนแต่ตอนนี้ยืนยันว่าจับได้แล้ว นี่คือภาพเมื่อไม่กี่นาทีนะครับน่าจะไม่เกิน10นาที ที่เราได้มา ทางตำรวจตม.จับกุมได้แล้วนะครับ ทุกคนต้องอดใจรอหน่อยนะครับผมก็รออยู่เหมือนกันบริเวณหน้าตม.ที่ แม่สาย แล้วก็จะปักหลักรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับจนกว่าจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับทั้ง3ผู้ต้องหามือฆ่าหันศพได้จริงๆ เนี่ยครับ นี่คงจะยืนยันได้นะหลายๆคนดูแล้วคงจะยืนยันได้ว่านี่คือ3ผู้ต้องหา ที่ ทั้งประเทศกำลังตามหาเขาอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่นี้เพราะว่าน่าจะมีคนใช้โทรศัพท์ โอเค คุณผู้ชมครับเดี๋ยว สักพักเดี๋ยวผมอาจจะ ขึ้นสัญญาณให้ได้ชมกันไม่แน่ทุกคนก็ต้องติดตามทางไทยรัฐทีวีนะครับผมอาจจะรายงานสดๆผ่านทางทีวีให้ได้รู้กันเลยเพราะว่าเมื่อกี้ต้องขออภัยฉุกละหุกจริงๆก็เลยต้อง Facebook ให้ทุกคนได้ดูสดๆกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักพักถ้าหากยืนยันกันแล้วว่า ทั้ง3คนอยู่ที่ตม.ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมจะรายงานสดให้ทราบได้ทันทีแล้วก็อยากรู้จริงๆว่าทั้ง3คนไปอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามให้ ตอนนี้ต้องขออนุญาตเดี๋ยวจบการ ไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำงานแล้วก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ก่อนว่า จริงๆแล้วตอนนี้ทั้ง3คนทำอะไรกันอยู่นะครับ
ตม.เชียงราย
ขอโทษทีครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีตอนนี้ตัดกลับมาอยู่ที่บริเวณ หน้าตม.เชียงรายนะครับ เดี๋ยวจับไปให้กัน หน้าตม.เชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ขอโทษทีนะครับ สัญญาณหลุดไปเพราะตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนี่คือบรรยากาศหน้าบริเวณตม.เชียงรายมีผู้คนเริ่มมาเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อเฝ้ารอการ กลับมาของทั้ง3ผู้ต้องหาด้านหน้าประชากรตรงนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า100คน ตรงนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า100คนนะครับที่มาเฝ้ารอ รวมทั้งทีมผู้สื่อข่าวเองแล้วก็ ประชาชน ในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับก็มารออยู่บริเวณนี้นี่คือภาพที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าจับได้แล้วนะฮะ นี่คือภาพที่เราได้รับมาจากแหล่งข่าว เปรี้ยว นั่งอยู่ข้างในตม.ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่ในตม.กับเพื่อน ทั้งสองคนแต่นี่ถ่ายเห็นติดแค่เพื่อนอีกคนเดียวนะครับ หลายๆคนคงจะ รู้กันแล้วว่าจับได้จริงๆนะครับแล้วก็อยู่ด้านใน ผมก็ยังคงรออยู่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตม.เชียงรายจะให้เราเข้าไปเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่รออย่างเดียวครับ ผมจะทิ้งภาพนี้ให้ทุกคนได้ดูก่อนเพราะว่านี่คือการอัปเดตสถานการณ์ นาทีต่อนาทีนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เปรี้ยวก็ แต่งตัวปกตินะครับแล้วก็อยู่ในอาการที่คิดว่าคง น่าจะ เศร้าอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงจะต้องใช้ น่าจะต้องใช้ทำงาน ให้ทุกคนได้ดู ภาพนี้ ตอนนี้ ข้างในก็น่าจะมีการสอบสวนกันเบื้องต้นว่าเปรี้ยว และเพื่อนไปหลบอยู่ที่ไหนจับได้ตรงไหนถ้าหากผมได้ติดต่อกับทางตม.นะครับผมก็จะได้รู้ว่า ถูกจับอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปทำอะไรกันอยู่เป็นตายร้ายดียังไงกันบ้าง เพราะว่าหลายๆคนอยากรู้ว่ามีหลายกระแสข่าวว่าไปอยู่กับว้าแดงไปอยู่กับมูเซอร์ไปอยู่ ตามตะเข็บชายแดนของพม่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถยืนยันได้เดี๋ยวรอฟังจากปากของทางผู้กำกับแล้วก็ทางผู้ต้องหาเองนะครับ ว่า จริงๆแล้วพวกเขาไปอยู่ที่ไหน แต่ทำไมข้อสังเกตที่ตั้งกันไว้ก็คือทำไมเห็นกันแค่3คนแล้วคนที่พาหนีก็คือ9หายไปไหนทำไมกลับมาเพียงแค่3คน นี่คือข้อสงสัยที่ยังคงตั้งกันอยู่ถ้าหากได้เข้าไปด้านในผมจะเป็นคนถามให้ทุกคนได้รู้เองนะครับว่า จริงๆแล้ว3คนนี้เป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะครับ โอ้โหเมื่อสักครู่ คนยังไม่เยอะตอนนี้น่าจะเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งครับ หน้า ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับคนในพื้นที่ ออกมารอดู เป็นจำนวนมากครับตรงนี้ นี่ก็เป็นเวลากว่า30 นาทีแล้วครับที่เรารออยู่หน้าตม.หลังจากที่เรารู้ข่าวเมื่อ30 นาทีก่อนหน้านี้เรารู้ข่าวเราก็เดินทางไปที่ ด่านแต่ก็ไม่ทันตำรวจนำตัวมาที่นี่แล้วครับ นี่มีภาพใหม่มาครับ มีภาพใหม่มาแล้ว นี่คือเปรี้ยวนะครับ ภาพใหม่มานี่คือยังไม่มีใครได้เห็นนะครับเนี่ยนี่คือผู้ชมทาง Facebook Live ได้เห็นก่อนใครเพื่อนเพราะว่า แหล่งข่าวเราส่งมาเราก็เปิดให้ดูทันทีนะครับ ทุกคนต้องติดตามให้ดีนะครับเพราะว่าทางไทยรัฐทีวีเนี่ยจะ ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดจนกว่าจะรู้ความจริง น่าจะมีอีกรูปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่คือ หน้าเปรี้ยวกับเพื่อน นี่คือภาพอัปเดตล่าสุดนะครับ นั่งอยู่ด้านใน ตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย น่าจะอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ แต่ก็ยังบล็อก ผู้สื่อข่าวไม่ให้เข้าไปด้านในเพื่อจะสอบถามความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้น่าจะมีสื่อมวลชนไม่ต่ำกว่า 4-5 ช่องนะครับ อยู่ที่นี่ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะทำการจับกุมได้ในช่วงเวลานี้นะครับแต่ เราเตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วก็เลยออกมาได้ทันท่วงที นี่คือภาพด้านในที่ หลายๆคน ได้เห็น นี่ฮะเปรี้ยวแล้วก็เพื่อนเปรี้ยวน่าจะ คงอยู่ในการเครียดพอสมควรครับกับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นแล้วก็ ผมอยากรู้จริงๆฮะทุกคนคงอยากจะรู้ว่าความเป็นจริงแล้วเขารู้สึกยังไงในการที่หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเอง หลายๆคนชื่นชมตำรวจไทยนะครับจะชื่นชมตำรวจไทยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องชื่นชมตำรวจทางพม่าด้วยที่ ทำงานอย่างเต็มที่อย่างเช่นเราได้ รายงานข่าวไปอยู่ตลอดว่าทางตำรวจพม่าก็ยังคง ทำงานค้นหาอย่างเต็มที่จนวันนี้รู้แล้วว่า ทั้ง3คนอยู่ที่ไหนแล้วก็จับตัวมาได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เราได้งานให้กันได้ทราบ ผมอยากรู้ว่าทุกๆคนยังอยากดูรูปนี้อยู่หรือว่าอยากจะดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมแวะให้ดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง เมื่อสักครู่บรรยากาศ คนยังไม่ค่อยเยอะตอนนี้ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า200คนครับ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า200คน ที่มารออยู่ตรงนี้นะครับ ติดตามทางไทยรัฐทีวี ทางเพจไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์ ทุกสื่อของทางไทยรัฐนะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอย่างรวดเร็ว ว่า ทั้ง3ผู้ต้องหา เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็ได้แค่รอนะครับเนี่ยทางประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายก็มารออยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากเหมือนกัน หลายๆคนอยากรู้ผมก็อยากรู้ครับ เวลาก็ยังคงผ่านไปเรื่อยๆแต่เราก็ยังจะไม่ไปไหนนะครับเรายังคงรอ เปรี้ยวคนนี้ที่อยู่ในตม.แล้วก็ทางตำรวจ ภาค 4เดี๋ยวนี้เราจะเห็นรถตู้คันด้านหลังคันเล็กๆนั่นใช่ไหมครับนี่คือรถของตำรวจชุดสืบสวน ภูธรภาค 4 จังหวัดขอนแก่น ตำรวจเองก็ยังเข้าไปไม่ได้ มีเพียงตำรวจของตม.ที่ อยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าทางขอนแก่นก็ต้องรับตัวทั้ง3คนเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่ภาค 4แต่ก็ต้องรอทางตม.เพราะว่านี่เป็นพื้นที่แล้วก็เป็นการประสานงานของตม.กับทางฝั่งพม่าก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งนี้จัดการทำงานกันซะก่อนนะครับ